สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการงานเป็นช่วงที่ท่านจะได้ลาภผลจากคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา บางท่านมีโอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน บางท่านมีโอกาสที่จะต้องเดินทางเพื่อปฏิบัติหน้าที่การงาน ส่วนบางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแบบลับๆ ส่วนท่านที่หาช่องทางการทำธุรกิจเสริม รายได้ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ลงมือเลยครับ เป็นช่วงจังหวะที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้ลาภผลเงินทองจากเพศตรงข้าม คู่ครองหรือคู่หุ้นส่วน คู่สัญญา เงินทองที่ได้มาจะต้องแบ่งสรรปันส่วน ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้มีดวงดาวที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรือนภพปัตตนิ หมายถึงคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระราหู ส่งผลให้เรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลขยับตัวดีขึ้น จากเมื่อก่อนนี้เนื่องจากดาวพระราหูได้เคลื่อนโคจรไปอยู่ยังภพที่ 7 เล็งมายังลัคนาติดพินทุบาท ความรักยุ่งยากจุกจิกใจ และเมื่อดาวพระพฤหัสบดีได้เคลื่อนโคจรเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักของท่านก็จะบรรเทาไปโดยปริยาย สมกับดังคำว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง คนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจเป็นผู้มีฐานะ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่ก่อนแล้วนะครับ ท่านจะได้ลาภผลเงินทองจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม มีโอกาสทำงานทำธุรกิจหรือครอบครองทรัพย์สินร่วมกัน เดินทางร่วมกันอาจจะไปต่างแดนหรือต่างประเทศ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับ ส่วนในเรื่องของข้อควรระวังนะครับ ด้วยดาวพระราหูได้เคลื่อนโคจรไปอยู่ณเรือนภพของดาวพระอังคาร สถิตอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่กรรมเก่า และยังมีดาวพระพุธนะครับเป็นคู่วิวาท ต้องระวังนะครับ มีโอกาสร้อนใจจากความรักซ่อนเร้น ระวังจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน หรือคนรักคู่ครองนะครับ เรื่องของความรักของท่านขยับตัวดีก็จริงนะครับ แต่ดาวพระราหูยังอยู่ในเรือนของราศีเมษนะครับ การมีปากเสียงหรือความผิดพลาดก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ระมัดระวังด้วยนะครับ จบการพยากรณ์